พามาเดินเที่ยวงานร้านเด็ดเลิศรสความอร่อยจากต้นตำรับนะครับ งานนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ครับผม ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าแพชชั่นระยองนะฮะ ตามมาชิมมาช็อปกันได้ งานนี้เขารวมร้านอร่อยมากกว่า 40 ร้านค้านะฮะ
คีโมชาสดชื่นวันนี้ เอาชามาทั้งหมดแทบทุกตัวเลยครับผมนะทั้งชาผลไม้ ชาแตงโม ชาพีชชาองุ่นนะครับ ชามะม่วงตัวใหม่ล่าสุดเลยคือโคตรอร่อยฮะต้องมาลองให้แล้วนะครับแพชชั่นระยองครับ
โอ้โห ร้านค้าร้านอาหารบอกเลยว่าเยอะจริงจัดเต็มครับผม งานนี้เขาจัด 9 วันเต็มไปเลยนะฮะ ตามมาชิมมาช็อปกันได้เลยร้านนี้มาจากจันทบุรีเลยนะฮะ โอดี้ มีคุกไก่ฉีกนะฮะ กล่องละ 60 บาท 70 บาทนะเส้นโคตรนุ่มอ่ะ เส้นเขาแบบเด้งๆอะไม่เละโคตรดีเลยเส้นอ่ะ อร่อยมากเลย อร่อยหอม ทุเรียนเชื่อมนะฮะ อร่อยหนึบไม่เหมือนใครนะฮะ สนใจก็มาจัดกันได้เลย อร่อยปลูกแบบนี้ 129 บาท แล้วก็แบบนี้ 500 กรัม 290 บาท เจ๊ติตีลูกชิ้นปลาระยองนะฮะ เริ่มต้นที่ 50 บาท ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับผมนี่ กล่องละ 60 บาทนะฮะข้าวเม่าทรงเครื่องใครเคยทานบ้างหวานๆเค็มๆข้าวเม่าทรงเครื่อง โคตรกรอบอร่อยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระฮะ60 บาท ร้านพี่เป้ มาจัดกันได้เลย มาดามซีปลาหวานและเนื้อสวรรค์นะฮะ นี่เท่าไหร่ครับ 45 บาท เขามีทั้งหมูทั้งเนื้อ แล้วก็ปลานะฮะ เลือกได้เลย นี่ร้านขนมแม่นะฮะนี่ครีมกะทิชาไทยแล้วก็ไอศครีมกะทิน้ำตาลโตนดนะ หอม ร้านนี้เลยฮะ น้ำลายหกนี่เขามีให้เลือกหลากหลายนะฮะน้ำปลาหวานกะปิหวานปลาร้าหวาน แล้วก็กะปิแห้งนะฮะนี่กระท้อนทรงเครื่องอย่างนี้ชุดเท่าไหร่จ๊ะแม่
ถ้าราดเลยเนี่ย80
ถ้าราดเลย80โหดูโคตรน่ากินเลยดูดิ แบบช่ำๆนี่ขนมไข่ครับ นี่ ไปครับ หอมมาก เสือน้อยโคขุนหมูย่างนะ ช่ำๆแบบนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้79
79 บาทนะครับ นี่ ทุเรียนปั่นนะฮะทุเรียนนมสดปั่นแบบนี้ มาลองทานกันได้เลยที่ร้านนี้ฮะ เหมือนกินไอศครีมทุเรียน ทุเรียนแกะพร้อมทานนะฮะ แบบนี้เลย ร้านปิมดูเรียนพรีเมียมนะฮะ นี่วันนี้มากับกระเพาะข้างนะฮะ มาจัดเต็มเข้มข้นกันเลย มับเขาให้ ร้านนี้เลยซีแมนกับคุณย่างนะฮะ สุวิมลจอปูนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ 250 เหลือ 150 บาท เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะฮะ กุยช่ายราชวัฒน์นะฮะ มาจากกทมนะ สูตรต้นตำรับเจ้าเก่าเลยนะฮะ มีแบบนึ่งแล้วก็มีแบบทอดนะฮะ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยครับผม ไส้เขามีหลากหลายให้เลือกนะฮะ คิมบับนะฮะ สไตล์แบบเกาหลีเกาใจนะฮะ
ใช่
ร้านยูรักนี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ต้มจืดค่ะ
พี่ต้มจืดนะฮะ ผลไม้บ้านบุ๋มนะฮะ กล่องละ 60 บาท ไดฟูกุสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบ 89 บาท นี่ร้านค้าร้านอาหารบอกเลยว่าจัดเต็มนะฮะ ใครหาของกินนะฮะ มาได้เลยที่งานนี้นะฮะ คุ้มๆจุกๆแน่นอน งานนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ครับผม ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 แพชชั่น จังหวัดระยองนะฮะ ตามมาชิมมาช็อปกันได้เลยครับ